ชีวิตชนบท เลี้ยงไก่ เลี้ยงกา เลี้ยงหมา เลี้ยงแมว สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้สิมาสาธิตการเก็บยอดผักหวานครับ อยู่บ้านปลูกไว้หลายต้น ยอดผักหวานนี่เป็นพันธุ์ยอดเหลืองครับ มาจากชลบุรี เอาเม็ดมาปลูกนะครับ ได้ 4 ปีแล้ว กะเก็บกินไปหลายเทื่อ ขายไปหลายเทื่อนะครับ ก็มีมาปลูกผักขาไว้พร้อมนะครับ เอาไว้ใส่แกงนำกัน ลางเทื่อก็ไปซื้อเห็ดเพิ่นมาใส่ นี่ก็จะสาธิตการเก็บยอดเพื่อจะให้ได้ยอดครั้งต่อไปได้หลายนะครับ ลักษณะยอดผักหวานครับ การเก็บ เราจะเก็บเกือบชิดโคนครับ เกือบชิดเหง้า จั่งซี้นะครับ นี่นะครับ เกือบชิดเหง้าแบบนี้ครับ เพื่อว่ามันสิบ่ได้ใช้เวลาโดนในการแตกยอดครั้งต่อไปนะครับ แล้วเบิ่งอีก นี่นะครับ เราจะเก็บเกือบฮอดเหง้ามันนะครับ สิบ่ได้เสียเวลาในการแตกตุ่มตาต่อไปนะครับ คันเฮาเอาไว้ยาว มันก็จะเสียเวลาในการเลี้ยงกิ่งที่เหลือนะ เพื่อจะได้แตกยอดต่อไป มันก็ใช้เวลาโดน มันก็ต้องเด็ดให้มันใกล้ชิดยอด ชิดโคนมันครับ ชิดเหง้ามัน เพื่อต่อไปมันสิได้แตกยอดเร็วๆ เวลาการแตกยอดมันก็จะสั้นลงครับ เวลาในการเก็บผลผลิตมันก็สิมีถี่ขึ้น อันนี้ก็เป็นการสาธิตเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการเก็บยอดผักหวานที่เราปลูกไว้นะครับ ขอบคุณครับ